เรื่องเล่าจากพระป่า บทประพันธ์ของกัณหาชาลี จากวารสารกระแสใจ โดยชมรมกระแสใจ วัดป่าเจริญราษฎร์ตอนที่ 14 กับดักเสือสมิง เมื่อแสงอรุณเริ่มจับขอบฟ้า เป็นประกายสีแสดทองอร่าม ดั่งเป็นสัญญาณให้หมู่นกกา เริ่มสลัดปีกบินออกจากรัง เพื่อเสาะแสวงหาอาหาร สัตว์ชนิดอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ต่างรู้หน้าที่ของตน จะด้วยสัญชาตญาณหรืออะไรก็แล้วแต่ ทุกชีวิตบนโลกใบนี้ ล้วนมีหน้าที่และความต้องการของตนเอง ภิกษุหนุ่มก็เช่นเดียวกัน เมื่อเก็บข้าวของอัฐบริขารเรียบร้อยแล้ว พระหนุ่มก็ออกบิณฑบาต โปรดหมู่สัตว์และทำหน้าที่ของตน ระหว่างทางเดินบิณฑบาตนั้น พระหนุ่มสังเกตเห็นว่า มีชาวบ้านมารอใส่บาตรหลายคน หรือแถวนี้จะมีหมู่บ้าน ผู้คนที่มาใส่บาตรเช้านี้ ดูสำรวมเรียบร้อย ผิดกับชาวไร่ชาวนาชาวป่าชาวดอยทั่วไป พระหนุ่มจึงอดคิดสงสัยในใจไม่ได้ แต่ก็ยังคงทำหน้าที่โปรดสัตว์ต่อไปอย่างสำรวมระวัง เมื่อเดินผ่านต้นตะเคียนใหญ่ประมาณ5 คนโอบ ซึ่งบริเวณนั้นมีแอ่งน้ำใกล้ๆ พระหนุ่มรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องท่านอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่เห็นใครเลยสักคน แม้ว่าจะเป็นช่วงกลางวัน แต่อากาศก็เย็นสบายตลอดทั้งวัน จนบางครั้งก็รู้สึกหนาว โดยเฉพาะเมื่อลมพัดผ่านต้องกายของท่าน พระหนุ่มจึงต้องเอาผ้าสังฆาติมาห่มซ้อนอีกชั้น เพราะเกรงว่าจะไม่สบาย ห่างไปไม่ไกลจากกลดของพระหนุ่มนัก มีเก้ง กวาง กระต่าย เดินหากินไปมา แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่า ช่างเป็นภาพที่สวยงามและน่าจดจำยิ่งนัก หาดูไม่ได้เลยในเมืองใหญ่ บ่ายแก่ๆประมาณ3 โมง มีโยมผู้ชาย5 คน เดินเข้ามาหาพระหนุ่ม ชายคนหนึ่ง อายุประมาณ 40-50 ปี เดินเข้ามาใกล้ แล้วถามว่า พระคุณเจ้ามาจากไหน พระหนุ่มก็ตอบว่า มาจากถ้ำภูควายเงินที่เชียงคานที่อยู่ในเขตจังหวัดเลย โยมก็ถามต่อไปว่า ท่านมารูปเดียวท่านไม่กลัวหรือ อาตมามาปฏิบัติธรรมธุดงควัตร พระหนุ่มตอบกลับ แต่โยมก็สวนออกมาทันควันว่า ผมทราบครับ ที่ท่านมานั้นล้วนอันตราย ถ้ำภูควายเงินก็อันตราย เคยมีพระธุดงค์มาตายอยู่ที่นั้น3 รูปเมื่อปีที่แล้ว และเมื่อต้นปี ก็มาตายอยู่ที่ตรงนี้อีกรูปหนึ่ง และเขตนี้พระไม่ควรมา มันไม่ใช่เขตของพระที่จะมา หนึ่งในนั้นร่ายยาว เหมือนกับเตรียมมาพูดเต็มที่กับประโยคดังกล่าว พระภิกษุหนุ่มก็ตอบโยมไปว่า โยม ตรงไหนมีป่า ตรงนั้นเหมาะสำหรับพระที่จะมาปฏิบัติหาความสงบ ฝึกจิตของตนให้ดี ให้มั่นคงในความดี ที่พระมาฝึกในป่า ก็ต้องการให้จิตใจเข้มแข็ง ด้วยวิธีการอยู่รูปเดียวในป่า ถึงแม้จะอันตรายจากสัตว์ป่าก็ตาม แต่พระก็จะมาฝึกเป็นเรื่องปกติ ส่วนโยมล่ะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า อาตมาดูแล้ว เหมือนโยมไม่ใช่คนแถวนี้นะ ครับพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าเคยได้ยินคำว่าสหายไหม อ้อ โยมเป็นคอมมิวนิสต์หรือ ดีเลย อาตมาขอถามโยมหน่อยว่า อะไรคือคอมมิวนิสต์ ตัวโยม หรือว่าอุดมการณ์ แล้วทำไมโยมมาอยู่ในป่าที่อันตราย อยู่บ้านไม่ได้หรอกครับพระคุณเจ้า เพราะเขาจะจับไปติดคุก หรือจับไปยิงทิ้ง อยู่ในป่าปลอดภัยกว่าอยู่ในเมือง ปลอดภัยกว่าอยู่ที่บ้าน พระภิกษุหนุ่มก็พูดแย้งขึ้นว่า โยม พระภิกษุผู้ออกธุดงค์ก็เหมือนกันกับโยมนั่นแหละ อยู่ในป่าปลอดภัยกว่าเป็นร้อยเท่าพันทวี ปลอดจากกิเลส อันยั่วยวนจิตใจไม่ให้สงบ จึงต้องแสวงหาที่ทางอันสงบ โยมเป็นคอมมิวนิสต์ต้องการทำตามอุดมการณ์ที่เชื่อของโยม สำหรับอาตมาก็มีอุดมการณ์ในการหาวิธีกำจัดกิเลสให้จิตใจสว่างเช่นกัน อุดมการณ์ที่ว่านี้คือ การทำลายความป่าเถื่อนออกจากจิตของตนเสีย ทุกอย่างก็เป็นสุขได้ ด้วยวิธีทำใจให้สงบ โยมลองทำดูนะ หายใจเข้า ให้มีสติรู้ตลอดทั้งลมเข้าและลมออก แล้วโยมจะเห็นทางออกว่า จะนำสหายไปที่ไหน จึงจะบรรลุเป้าหมายที่โยมตั้งไว้ ในที่สุด โยมเหล่านั้นก็ก้มลงกราบพระภิกษุหนุ่ม แล้วลาจากไปด้วยสีหน้ามึนงง พระภิกษุหนุ่มจึงทำภัตกิจให้เสร็จเรียบร้อย แล้วจึงเริ่มการปฏิบัติธรรม ในรูปแบบการเดินจงกรม การนั่งสมาธิไปตลอดทั้งวัน ด้วยจิตที่สงบ เยือกเย็น เป็นสมาธิที่ลุ่มลึก ในขั้นฌานสมาบัติเลยทีเดียว พระหนุ่มนั่งสมาธิจนพระอาทิตย์ตกดิน ท่ามกลางค่ำคืนอันดึกสงัด มีแต่เพียงเสียงสัตว์ร้อง เป็นเสียงนกกาข้างบางชะนี เป็นบทเพลงขับกล่อมตามธรรมชาติ แต่บางครั้งก็เป็นเพลงที่โหยหวน น่าสะพรึงกลัวเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเสือ ช้าง หรือสัตว์ดุร้ายอื่นๆ เมื่อพระหนุ่มเดินจงกรมเสร็จแล้ว ก็นั่งสมาธิต่อไม่ให้ขาดช่วง ระหว่างนั้น เวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าๆ พระหนุ่มก็ได้กลิ่นของดอกไม้ หอมเข้ามาเตะจมูก มันหอมมาก ผิดกับกลิ่นดอกไม้ในป่าทั่วไป และไม่เคยได้กลิ่นเช่นนี้มาก่อน สักพักหนึ่ง ได้ยินเสียงคนพูดขึ้นว่าโยมเดินทางมาจากเขาฟากโน้น ได้ยินข่าวว่าพระธุดงค์ปักกลดอยู่ตรงนี้ จึงได้ชวนกันมาขอฟังธรรมกับพระคุณเจ้า พระภิกษุหนุ่มค่อยๆลืมตาขึ้น เห็นโยมผู้หญิงผู้ชายมานั่งอยู่ตรงหน้าประมาณ10 คน มาขอฟังธรรม พระภิกษุหนุ่มจึงหลับตาอีกครั้งแล้วกล่าวว่า การฟังธรรมเป็นการดี แต่ถ้าจะให้ดี เมื่อฟังแล้วให้นำไปปฏิบัติกันด้วย เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขของชีวิต ทำใจให้สงบ ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เพราะธรรมทำให้คนสูงก็ได้ ต่ำลงก็ได้ ทำบาปก็ได้ ทำบุญก็ได้ เพราะธรรมเป็นเรื่องของจิตใจ เป็นเรื่องของความดี เป็นวิธีเข้าหาความสุข ความสงบใจได้ทุกเมื่อ การเวียนว่ายตายเกิดมาอยู่ในภพภูมิต่างๆ ก็อาศัยจิตที่ดี อาศัยจิตเป็นพื้นฐานที่เป็นบุญเป็นกุศล และบุญกุศลนั่นแหละ จะเป็นตัวนำพาให้ไปเกิดในภพใหม่อีกต่อไป เมื่อพระภิกษุหนุ่มแสดงธรรมจบลง โดยใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง กลิ่นดอกไม้หอมก็หายไปโดยอัตโนมัติ และผู้ที่นั่งฟังธรรมก็หายไปทันที สิ่งที่ปรากฏ กลับกลายเป็นเสือเดินวนรอบๆกลด พวกมันเดินอยู่เป็นเวลานาน ดูจากลักษณะแล้วไม่น่าจะเป็นมิตรนัก แต่พระภิกษุหนุ่มก็หาหวาดกลัวไม่ ท่านนั่งภาวนาเจริญเมตตาให้กับเหล่าเสือสมิงเหล่านั้น เสือบางตัวก็ตัวใหญ่น่ากลัวมาก แต่เสือเหล่านั้นก็ไม่จู่โจมเข้ามาในกลดของพระหนุ่ม ทั้งๆที่เป็นเพียงมุ้งบางๆ คลุมพระหนุ่มอยู่เท่านั้น แล้วก็เป็นโชคดีอีกครั้งที่พระภิกษุหนุ่มไม่ได้ออกมาแสดงธรรมข้างนอกกลด เพราะโดยปกติพระภิกษุหนุ่ม เมื่อจะแสดงธรรมจะออกมานอกกลดทุกครั้งไป แต่ไม่ใช่ครั้งนี้ จึงอยู่รอดปลอดภัยจากเสือสมิง การปักกลดทุกครั้ง พระจะต้องท่องมนต์คาถาป้องกันสิ่งชั่วร้าย นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของคาถาและความดีที่พระหนุ่มรักษาไว้ แต่เสือสมิงเหล่านั้นก็ยังไม่หนีไปไหน ยังคอยเฝ้ามองอยู่อย่างใจจดจ่อ จนถึงเวลาตี 3กว่า เสียงฆ้องดังขึ้นมาแต่ไกล คนโบราณเล่ากันว่า เวลาพระตีฆ้องเสียงดังในเวลาตี 3เมื่อดวงจิตวิญญาณได้ยินเสียง ก็จะรีบเดินทางกลับเข้าสู่ที่อยู่ของตน เพราะจะแพ้อากาศและทำให้พลังหมด จะจริงเท็จแค่ไหนให้ลองศึกษาสืบค้นกันดูเอง พอรุ่งเช้า พระภิกษุหนุ่มก็เดินออกมานอกกลด มองซ้ายมองขวาและแผ่เมตตาสัก20 นาที แล้วก็ออกบิณฑบาตตามปกติ จนกระทั่งยามรัตติกาลแห่งราตรีมาเยือนอีกครั้งหนึ่ง เวลาประมาณ4 ทุ่ม ก็มีเสียงคนเดินมาตามป่า ห่างจากที่พระภิกษุหนุ่มปักกลดอยู่ เสียงเดินนั้นค่อยๆดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เข้ามาเรื่อยๆ พระหนุ่มก็นั่งอยู่ในกลดไม่ยอมออกมา จนเจ้าของเสียงเดินเข้ามาใกล้มาก เป็นชายประมาณ 7-8 คนมาขอฟังธรรม พระภิกษุหนุ่มก็นั่งหลับตานิ่งๆ มีเสียงชายคนหนึ่งเรียก พระคุณเจ้าช่วยด้วย พระคุณเจ้าช่วยด้วย แล้วเสียงนั้นก็เบาลง เบาลง พระภิกษุหนุ่มลืมตาขึ้นมา มองผ่านความมืด มองตามเสียงนั้นไป เห็นเจ้าของเสียงติดอยู่บนต้นไม้ใหญ่ และมีหลายคน ตามมองดูแต่ใจกลับภาวนาไม่หยุด แล้วพระหนุ่มไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเอง เมื่อเห็นหัวคนและตัวคนหายเข้าไปในต้นไม้ ท่านจึงสงสัยว่าพวกนี้เป็นใคร หรือจะเป็นพวกบังบด หรือว่าพวกลับแลกันแน่ และเสียงก็ดังเข้ามาใกล้ๆอีก พระภิกษุหนุ่มก็สวดมนต์พุทธคุณ109จบ แล้วก็นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา ทำจิตใจให้สงบจนสว่าง ครั้นรุ่งเช้า พระหนุ่มก็เตรียมตัวจะเก็บกลด แต่เมื่อนึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืน ก็อยากพิสูจน์อีกครั้ง ให้ได้คำตอบว่าคืออะไร สิ่งที่เห็นนั้นเป็นอะไรกันแน่ พระภิกษุหนุ่มก็เลยอธิษฐานจิตปักกลดที่เดิมอีกคืนหนึ่ง แล้วก็ตัดสินใจอธิษฐานจิต ขีดเส้นเป็นวงกลมรอบๆกลด พร้อมกับสวดคาถาป้องกันไว้ก่อน เพื่อความไม่ประมาทในค่ำคืนนี้ และแล้วเวลาที่พระหนุ่มรอคอยก็มาถึง เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า จนประมาณเที่ยงคืนก็มีเสียงร้องไห้ออกมา พร้อมคำร้องขอว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย เหมือนเสียงคนถูกตีถูกทำร้าย พระภิกษุหนุ่มก็นั่งภาวนาสำรวมจิตให้มั่นคงแน่วแน่มากขึ้น จนแยกกายแยกจิต แล้วเข้าสมาธิลึกขึ้น ขณะเดียวกันที่ลืมตาขึ้นมา ท่านก็เห็นคนเดินตรงเข้ามายังกลด เหมือนจะมุ่งมาทำร้ายพระภิกษุผู้อยู่ในกลด พอมาถึงเส้นที่ขีดไว้ เขาก็หยุดชะงัก และกลายร่างจากคนกลายเป็นเสือไปในทันที คนที่สอง ตัวรูปร่างเป็นคน แต่มีขนเป็นเสือ เต็มตัวทันที อย่างไม่น่าเชื่อ พวกมันไม่สามารถเดินผ่านเส้นที่ขีดเข้ามาได้ ถ้าไม่เห็นกับตาว่า คนกลายเป็นเสือได้อย่างไร ก็คงไม่เชื่อ ที่เขาเรียกกันว่า เสือสมิง หญิงแปลงตัวเป็นชาย พอกลายร่างคืนมาก็เป็นหญิงทั้งหมด พระภิกษุที่เดินธุดงค์เคยถูกเสือสมิงลากไปกินเป็นเหยื่ออันโอชะมามาก ในเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดเลยกับจังหวัดหนองคาย เมื่อพระภิกษุหนุ่มได้พิสูจน์ให้หายสงสัยแล้ว วันรุ่งขึ้น จึงตัดสินใจเก็บอัฐบริขารเพื่อออกเดินทาง โดยอาศัยลำน้ำโขงเป็นเส้นทางในการเดินธุดงค์ต่อไป